อ่าสวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวการเปลี่ยนกรองแก๊สนะฮะ กรองแก๊สก็จะ เขาจะเปลี่ยนกันสองจุดนะ ที่ดูจากการรีวิวของท่านอื่นนะครับ จะมีตรงนี้เนาะ มองเห็นไหมฮะ กรองตรงนี้ฝั่งหม้อต้มนะครับ แล้วก็ตัวหนึ่งเนี่ย ตัวนี้จะเป็นฝั่งที่แก๊สออกมาเข้าเครื่องนะครับ เนี่ย เข้า ไอ ดี ตรงนี้นะครับ เพื่อจุดระเบิด นะเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนจากตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะ มีน็อตที่เป็น หกเหลี่ยมนะหกเหลี่ยมไม่แน่ใจว่าเบอร์อะไรนะสามตัวปิดฝาตรงนี้อยู่นะครับ เปิดฝาให้ได้ก่อนนะ ผมมีบล็อกตัวนี้พอดีเลย ก็ไม่ทราบเบอร์เหมือนกันนะ แต่ว่า เดี๋ยวลองดูนะ อ่ะ โอเค ได้พอดีนะครับ แล้วก็มีหกเหลี่ยมตัวนี้ ตัวเดียวพอดีด้วยนะ โอเค เดี๋ยวจะลองตั้งกล้องแล้วมาลองเปลี่ยนกันนะ นี่คือ การเปลี่ยนกรองแก๊สครั้งแรกของผมนะ หรือจำไม่ได้นะว่าเปลี่ยนล่าสุดไปเมื่อไหร่นะ แต่แน่ๆคือ นานมากๆแล้วนะครับ อ่าผมจะลอง ทำมุมกล้องหรือว่า วิดีโอให้เป็นแนวตั้งแล้วนะครับ เพื่อที่จะไม่ต้องดูแนวนอนนะฮะ จะเริ่ม ทำคลิปหลังๆให้เป็นแนวตั้งนะอาจจะลอง เริ่มจากการขันหกเหลี่ยมก่อนนะครับ อันนี้ ไม่ได้ขันนานมากนะครับ ไม่รู้ว่า จะยากแค่ไหนนะ โอ้โหแน่นมาก แน่นมากนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะ จริงต้องเอาตัวไหนก่อนนะ ต้องลองตัวที่มันยากก่อน อื้อหือ ใช้แรงเยอะมากนะ นี้ต่อนะ ก็ตัวนี้นะ อ่าผมไม่ได้ปิด วาล์วข้างหลังนะ อ่าไม่ได้ปิดเพราะว่ามันเป็นวาล์วไฟฟ้าอยู่แล้วเนาะ มันเป็นโซลินอยด์นะ มันน่าจะปิดอยู่นะสถานะตอนนี้นะ ตัวนี้ออกยากมากเลย ตัวนี้ยากสุดๆค่อยๆปล่อยนะให้แก๊สมัน ระบายออกไปเนาะ จริงน่าจะเป็น เป็นแบบน็อตเบอร์สิบไปเลยเนาะข้างนอกแล้วก็มีหกเหลี่ยมด้วย อย่างนี้มันก็ ในเวลาทำงานมันจะยาก นิดนึงนะ ว่าการติดตั้งบางคันมัน มันอยู่ลึกเนาะ ตอนนี้รอให้แก๊สระบาย ในสายนะฮะในท่อนะให้หมดก่อนนะ ก็พยายามอย่าไปโดนพวก สายไฟนะฮะ อย่าให้มีประกายไฟนะอันตรายมากเลย ยังมีเสียงดังอยู่นะตอนนี้ก็ประมาณ เกือบนาทีแล้วนะ อ่ะตอนนี้เสียงแก๊สเงียบไปแล้วนะครับก็มา ขันน็อตกันต่อนะ นี่นะครับ คือมัน มันเป็นแก๊สที่คาในสายนะ ไม่ใช่แก๊สที่มาจากถังโดยตรงนะครับ เพราะว่าตัวโซลินอยด์วาล์วมันจะปิดอยู่นะสถานะมันปิดอยู่ อ่า พอฝามันหลวมอย่างนี้นะฮะไอตัวน็อต ทั้งสามตัวนี้ก็เปิดง่ายทันทีเลยนะครับ อันนี้ก็ หมุนใช้มือนะหมุนออกมาได้เลย อันนี้ต้องระวังเรื่องน็อต หล่นนะน็อตหลุดมือนะ เพราะเคยทำหลุดมือไปแล้วนะครับงานเข้านะ ใช้เวลาหา นานมาก อันนี้จะเป็นครั้งแรกนะครับผมจะต้องใช้ความระมัดระวังนะเรื่อง อ่า ตำแหน่งเดิมของมันนะต้องคอยจำนะครับว่าเราเคยปิดจากตรงไหนมา ตรงไหนอยู่ตรงไหนนะ น่าจะเหมือนกันนะ น็อตน่าจะเหมือนกันนะครับอ่าฝาจะเป็นอย่างนี้นะ นี่กรองตัวนี้ ฝั่งรูนะจะอยู่ข้างล่างนะฝั่งรูอยู่นี่นะสภาพ ค่อนข้างดำมากๆเลยนะครับเปลี่ยนล่าสุดเมื่อไหร่จำไม่ได้เนาะ โอเค อ่าเดี๋ยวเราจะไปเอาของใหม่นะครับมาใส่กันนะ นี่นะ โอลิงนะครับ มีโอลิงสองตัวนี่เดี๋ยวดูอีกทีนะว่ามันมาจากตรงไหนนะฮะ อ่าผมก็เขียนวันที่แล้วก็เลขไมล์ไว้นะครับ เขียนวันที่เลขไมล์ไว้เอาไว้ คำนวณนะไว้จับเวลานะเดี๋ยวมาติดตั้งกันเลยนะครับตัวนี้ก่อนนะตัวนี้นะ จะลองใช้มือใช้นิ้วลูบดูนะครับความสกปรกประมาณไหน อ่าก็พอได้นะไม่สะอาดเอ้ยไม่ไม่สกปรกมากนะครับ คราบมีน้อยนะเดี๋ยวจะลองใช้โอลิงนะครับ ดูจาก เดี๋ยวนะ อ๋อนี่ครับ โอลิงตัวไหนตัวเล็กสุดอยู่นี่นะมันวางอยู่ข้างล่าง นี่นะ โอลิงจะอยู่ข้างล่างนะมีตัวเล็กกับตัวใหญ่นะ เกือบลืมนะ ดีนะที่สังเกตที่ล้วงนะ งั้นเราก็จะใส่ ตัวเล็กไปก่อนนะ มันจะมีบ่าหรือมีร่องอยู่นะพยายามให้มันลงนะ อ่าตัวใหญ่เนี่ยใส่ไม่ยากนะ ตัวใหญ่มันอยู่ตรงข้างนอกสุด เราจะเห็นว่ามันเข้าไปตรงร่องนี้นะ ไม่ยากนะครับมองเห็นไหม นี่นะโอเค ประมาณนี้นะครับ อ่า นี่นะ นะตอนนี้โอลิงทั้งสองตัวใส่แล้วนะครับก็เดี๋ยวมา เอากรองนะ กรองตัวนี้นะใส่เข้าไปเนี่ยตัวใหม่มันจะ เหลืองอย่างนี้เลยนะ นะครับตัวนี้ ราคาไม่แพงนะ ใส่ไปแล้วนะ คือไม่แน่ใจนะถ้าปิดฝาแล้วมันจะเก็บไอ้ตัวแก๊สอยู่หรอคือมันแฟบไปเลยนะจริงๆมันควรจะ อ่า เรียกว่า หนามาหน่อยนะตัวโอลิง หวังว่าอัดน็อตไปแล้วมันจะ อ่าเก็บแก๊สอยู่นะเอาแก๊สอยู่นะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาใส่น็อตกันเลย หลักการใส่น็อต ที่ใช้จำนวนหลายตัวแบบนี้นะเวลาประกบพวกฝาหรือ เหมือนล้อรถยนต์นะ เราอย่าไปหมุนแน่นจนเกินไปนะ ต้องไล่ไล่ความแน่นไปทีละวงทีละน็อตทีละตัวนะ นะครับ ปรับ ค่อยๆขันแน่นทีละตัว อย่าแน่นไปเลยทีเดียว ทีละตัวนะก็คือค่อยๆค่อยๆอ่า หมุนนะครับ ประแจ นะประมาณนี้ ขยับไปทีละตัวนะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะ แค่ฝามันจะเบี้ยวนะการ ปิดล็อกมันจะไม่เท่ากันความแน่นจะไม่เสมอกัน ทั่วตลอดทั้งฝานะครับ หรือแม้แต่ล้อรถก็ตามเนาะ อ่าเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะแล้วก็เดี๋ยวมาต่อที่ตัวนี้นะ นะครับเป็นกรองตัวหนึ่ง นี่นะเตรียมไว้แล้วนะครับเขียนวันที่แล้วก็เลขไมล์ไว้ด้วยนะ ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆกับ อ่าเป็นแหวนนะครับแหวนล็อกนะ ใช้ ประแจน่าจะเบอร์เจ็ดกับ ปากแบนนะ อันนี้ไม่ยากเนาะพื้นที่ ตัวนี้มันจะออกมาด้านนอกครับเราแหย่ประแจแหย่ ไขควง หมุนอย่างนี้ได้เลยนะง่ายมาก อ่าอันนี้จริง สายนี่น่าจะเริ่มกรอบแล้วเนี่ย แต่ผมไม่ได้เปลี่ยนนะ ไม่ได้เตรียมสายมาครับ น่าจะ ใช้ วิธีขั้นตอนหลายขั้นตอนอยู่นะ แต่ถ้าเปลี่ยนที่ร้านเขาจะอาจจะเปลี่ยนสายให้นะครับมีการตรวจเช็คให้ โอเคไม่มีแก๊สออกมาตรงนี้นะฮะ เอออันนี้ง่ายเนาะ อันนี้ง่ายนะนี่ ดูทิศทางให้ดีนะครับก่อนถอดจะมีลูกศรชี้ไปทางนี้นะห้องเครื่องนะ ลูกศรชี้ไปทางห้องเครื่องนะ ประมาณนี้ ถอดง่ายนะ มาตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ก็ชี้ไปทางห้องเครื่องแบบนี้นะ นี่ผมเขียน วันที่กลับหัวนะไม่เป็นไร โอเคครับ เอาวันที่มาให้เห็นนิดนึง แต่จริงๆแล้วเลขไมล์สำคัญกว่านะนี่อาจจะเป็นแบบ สี่แสนหนึ่งนะสี่สี่ศูนย์หนึ่ง เค นะ เลขไมล์สี่แสนนะตัวนี้นะ เมื่อกี้ว่าจะไปบิดกุญแจดูก็ ก็กลัวจะมีปัญหาเรื่องระบบไฟนะ ก็เลยไม่กล้าไปบิดกุญแจนะ ก็เดาๆเอานะครับเพราะว่ารถเพิ่งผ่านสี่แสนมาเนี่ย ไม่เกิน สองพัน โลเนี่ยนะ โอเคครับตอนนี้ก็ ติดตั้งกรองทั้งสองทั้งสองตัวเสร็จแล้วนะ นะเดี๋ยวเราจะมา เช็คเรื่องของการรั่วนะเพราะฉะนั้นเราต้อง สตาร์ทเครื่องนะครับสตาร์ทเครื่องแล้วก็ใช้ตัวฟองสบู่นะมาลูบดูนะ ตอนนี้เตรียมฟองเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไปสตาร์ทเครื่องนะแล้วก็ไปลูบ ไปลูบๆนะตรงบริเวณที่เป็น อ่ากรองที่เราติดตั้งสักครู่นี้นะ อ่าตอนนี้สตาร์ทเครื่องแล้วนะเดี๋ยวรอ แก๊ส ตัดเข้าระบบนะฮะ รอเครื่องร้อนสักครู่นะ เดี๋ยวเราจะไปเร่ง คันเร่งก็ได้นะเพื่อกระตุ้นมัน นะ เนี่ยมันจะเป็นแบบ น้ำมันอยู่นะตอนสตาร์ทเครื่อง อ่าตอนนี้มาเป็นแก๊สนะครับ เปลี่ยนเป็นแก๊สแล้วนะฮะเดี๋ยวจะมา ใช้ ฟองสบู่นะ เริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับจุดเสี่ยง มองเห็นไหม อ่าแล้วก็ตรงนี้นะฮะ เนี่ยเราต้องเอาฟองให้มันชุ่มเลยนะ ให้มันชุ่มแบบนี้นะฮะ อ่าแล้วก็ตรงนี้นะให้ชุ่มเลย อ่าคิดว่าน่าจะปลอดภัยนะ นะครับน่าจะไม่มีอะไรมากเพราะความแน่นเราก็มั่นใจนะ ขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะฮะการตรวจ ตรวจเช็คงานนะก่อนที่จะ นำรถไปใช้นะฮะ เปลี่ยนเองก็ดูได้นะครับไม่ยากนะเพราะว่าวิธีการไม่ยากแต่เรื่องของความปลอดภัยนี้ต้องมาก่อนนะ ความปลอดภัยมาก่อนต้องคำนึงให้ดีถ้าไม่มั่นใจนะให้ร้านเปลี่ยนได้นะ ถ้าเรา เปลี่ยนเองก็ทำได้นะครับต้นทุนก็จะถูกกว่านะเพราะว่าซื้อมาเนี่ย ชุดเนี่ยนะฮะทั้งสองตัวเนี่ยอยู่ที่ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ อ่าโอเคครับคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไร นะก็ เสร็จสิ้นนะครับกับการทดลองเปลี่ยนกรองแก๊สครั้งแรกนะฮะของผมนะรถ Vios คันนี้นะฮะ อ่าโอเคครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ